สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YK HI-END วันนี้จะพาท่านผู้ชมเข้าไปเล่นเกม Flbox เราไปตะลุยกันเลย
F F
ตอนนี้เราก็โดดลงมาข้างล่างนะครับ ไม่รู้ว่าเจออะไรบ้าง ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ว่าไง ไม่นะไม่นะจะยิงกันแล้ว ขอเปลี่ยนอาวุธก่อนครับผม ตอนนี้เราเลือกเป็น อาร์ เค สี่เจ็ด เริ่มเริ่ม ดูก่อนดูเป้าหมายก่อนครับ ไปแล้วครับ สวนไปครับ สวนไปครับ รอทำไมล่ะครับ
เดินไปเรื่อยๆครับ
เก็บตังค์ก่อนครับ เก็บตังค์ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
บ้าง
พวกจะมางี้นะครับผม
หากำบังก่อนครับผม
ตอนนี้ปืนเรายังเป็นปืนที่ยังไม่มีรีเวลสูงมาก หาที่กำบังก่อนครับ ตัวช่วยหน่อยครับผม ครับวิ่งครับ ขอทีมงานด้วยครับผม ทีมงานเข้ามาหน่อย หาที่ก่อนครับ ตอนนี้เราต้องเก็บเงินเพื่อสร้างเลเวลก่อนครับผม ฮ่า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 มันหายไปไหนกันหมดเนี่ย อยากอยากยิง อยากยิง อยากปะทะ อยากปะทะ อยากปะทะครับ อยากปะทะ ขอปะทะหน่อยครับผม ไงอมคุงอยู่ไหน ป๊าป๊าเก็บกล่องแล้ว โดนสอยข้างหลังเนี่ย เฮ้ยอมคุง อมคุงวิ่งแซงวิ่งแซงกับป๊าได้ไง ตาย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 ตัวไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน อมคุงโอ้ยอมคุงถอยเร็ว อมคุงข้างบนอยู่ข้างบน อมคุง นู่นอมคุงอยู่ข้างบนนู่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 นสอยเลยอมคุง ล่างตัวหนึ่งอมคุงสามตัว นู่นใต้สะพานนู่นอมคุงล่วงไปแล้วหลบไปแล้วอยู่ในรถแล้วครับอมคุง ถอยก่อน พวกขับรถหนีไปแล้ว อมอมคุงหาที่กันบัง โกโจกำลังจะไปหาแล้วโกโจ ตอนนี้อมคุงใช้ sniper อยู่ครับ เก็บตังค์ก่อนครับเพิ่มเลเวลเพิ่มเลเวล อี อีเฮ้ยอมคุงอมคุงจะมาเร็วอมคุง
ไหน
ตาย
อยู่ไหนเมื่อกี้ ไม่เห็นเลย
เริ่มใหม่ครับ หกหมื่น
แคทแก้ให้แล้ว ไข่
เราน้อยไปครับ ตายไปแล้วครับลงไปแก้แค้น อย่าลืมนะครับผมถ้าชอบช่องนี้กด subscribe ด้วยนะครับกดติดตามกันด้วยนี่ ตายอีกรอบแล้วโดดลงมาโดด จะไหวไหมครับเนี่ย ก่อน อาวุธเราค่อนข้างที่จะ สู้เขาไม่ได้
กากนะครับ กากนะครับ
โอ้ เอฟ ไป ล่วง
เขารู้ว่าใครโจโจยิง
โกโจซัดบ้างเลย อมคุงซัดหน่อยอมคุง
ใครเล่นกด แค้นนะครับ
มากเกินไปแล้ว โอ้โห ยิงโดนเฉพาะคานครับ ไม่ไหวครับ เกมที่สามครับผม อมคุงเป็นไงครับอมคุงตอนนี้ โกโจด้องไปแล้วครับ เกิดใหม่อีกหนึ่งรอบ
ใครเล่นล่ะ
อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนกันเนี่ย ปุงปังปุงปังกันอยู่เนี่ย อาร์ เค สี่เจ็ด
จริง
เรียบร้อยครับ จะชนะเขาบ้างไหมเนี่ย แหมมือใหม่หัดขับจริงๆครับผม อมคุงครับยังอยู่ไหมครับอมคุง
ตายครับ สวัสดี
ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับผม YK HI-END ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ ปักก็ให้ก็ตลกเหมือนกัน <laughs> ชนชนครับไม่ไหวครับ ไปไม่ถึงครับไปไม่ถึงดวงดาว ซัดครับรออะไรครับลงมาขนาดนี้แล้วก็ต้องซัดแล้วครับ เรียบร้อยครับ
ผมชัดๆครับ ผมชัดๆเลยครับ โอ้คุณตายเพราะใคร
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับไปแล้วหนึ่งครับ
คุณฆ่าผมด้วยซ้ำ
อ่าอยู่หลังเสาครับ อ้าวใช้ออฟจัดโอมคุงไว้เหรอครับเมื่อกี้
ครับ คุณฆ่าเสือฟ้าเหรอ
เสื้อฟ้าเสื้อฟ้า เราจะพยายามหาเกมที่สนุกเข้ามานะครับผม
บูฮาเวสนุกมากเลยครับ เขาบอกใครบอกบูฮาเวสไม่สนุกบ้าไปแล้วนะครับ เหมือนอย่างคนนี้นะครับ
โอ้มี อาร์ พี จี ด้วย ผมคุงมี อาร์ พี จี ด้วยระวัง ไอ้หัวแดงไอ้หัวแดงไอ้หัวแดง สองหนึ่งไอ้หัวแดง อย่าบอกนะว่า
มาช่วย
ไอ้หัวแดง ถอยถอยถอย ถอย โอ้ยหัวแดงอมคุงไปไหนแล้วเนี่ย
ไข่เล่นบท
พ่อพ่ออยู่ข้างบน ไอ้หัวแดงดิไอ้ตัวแดงอ่ะไอ้หัวแดงอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยพ่อหรือเปล่า ป๊าป๊าเอง ไอหัวแดงอยู่ไหนหัวแดง ไอตัวเหลืองอะ เรียบร้อยไอหัวแดง
แต่ไอหัวแดงได้สิบเอ็ดคนนะ
ก็พอสอยไปแล้วไงเมื่อกี้
ตอนนี้ผมเหลือแค่สองคน
เก็บตังค์มาอีกแล้วไอหัวแดงมาอีกแล้ว
ที่ไหน
ยังไงหน้ากล้องอะ
นั่นมันหนู
นู่นตั้งใต้ต้นไม้นู่นลูก
เรียกคือคาราเต้
เกิดไวๆ ตายไปอีกแล้วครับ
ผมเริ่มอยากขอช่วยเริ่มอยากออกนะครับ
ไปก่อนครับ
ขอไปก่อนครับ
ครับผม
ก่อนที่ผมจะไปต้องส่งรูปนี้ให้คุณนะครับ
อ่า โอเคครับ